สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 19 เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้คุณเปลวพูดถึงเรื่องของผู้สมัครผู้ว่ากทม กับคำทำนายที่บอกว่าจะมีคนตายในพื้นที่ภาคใต้เป็นจำนวนมาก แล้วก็จะมีน้ำท่วมเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร จะมีความสัมพันธ์กันอย่างไรติดตามกันนะครับวันนี้คุณเปลวให้หัวข้ออย่างนี้ครับว่าน้ำท่วมจะโทษใครดี เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครหาเสียงเป็นผู้ว่ากทม แล้วบอกว่าผมแก้ไม่ให้น้ำท่วมกรุงเทพได้เนี่ยอย่าไปเลือกมันเป็นอันขาดครับเพราะว่ามันโม้ครับ คืออย่างนี้ครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อสัก 50-60 ปีที่แล้วเนี่ยกรุงเทพด้านตะวันออกถนนสุขุมวิทนะครับจะไปสิ้นสุดความเป็นเมืองอยู่ตรงโรงแรมเอราวัณที่ราชประสงค์ครับ ทิศเหนือกับอีสานถนนพหลโยธินก็จะไปสิ้นสุดความเป็นเมืองอยู่ตรงบางซื่อกับสะพานควาย ส่วนทิศใต้ถนนเพชรเกษมเนี่ยจากวงเวียนใหญ่อิโลโครเครกไปถึงบางแคครับแค่นั้นแหละครับ นี่คือความเป็นเมืองของจังหวัดธนบุรีเรียกว่า เป็นความเจริญที่แผ่ขยายออกไปมากแล้วนะครับในยุค 50-60 ปีที่แล้วถนนเจริญกรุงถนนสายแรกคู่กรุงรัตนโกสินทร์นี่ไม่ต้องวอกแวกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปไหนแล้วครับท่าเตียนตรงแนวไปเลยถนนตก ถ้าไปต่อก็ตกถนนหรือว่าตกแม่น้ำเจ้าพระยาไปเลยไม่มีถนนต่อไปไหนอีกแล้ว ใจกลางกรุงเทพเนี่ยถนนสายหลักๆด้วนอยู่แค่นั้นแหละครับสารพัดถนนครับทั้งตรอกซอกซอยเป็นร้อยเป็นพันนี่ยังไม่มีครับถึงมีก็ไม่มากเป็นรูมดรูปลวกซอกซอนอย่างทุกวันนี้นะครับเนี่ยแหละครับ ถ้าเป็นสมัยนั้นใครบอกว่าจะทำให้กรุงเทพน้ำไม่ท่วมเนี่ยอันนี้มีความเป็นไปได้เพราะว่าผู้คนถนนหนทางบ้านเรือนตึกรามบ้านช่องเนี่ยมันยังน้อยอยู่ 1,568 ตารางกิโลเมตรของกทมเนี่ยจะเป็นไข่แดงอยู่สัก500 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นแหละครับที่มีความเป็นเมืองเอาไว้ส่วนขอบที่เป็นไข่ขาวอีก 1,000 ตารางกิโลเมตรนั้นเป็นทุ่งนาครับ เป็นพื้นที่ราบรองรับน้ำเท่านั้นแหละครับประชากรทั้งประเทศเนี่ยในตอนปี 2500 มีประมาณ 20 กว่าล้านคนก็จะเป็นประชากรกรุงเทพสักล้านคน หรือมากกว่านั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับมันต่างจากหน้ามือเป็นหลังมือกับวันนี้เลย ในปีพ.ศ. 2565 ประชากรทั้งประเทศตามสำมะโนประชากรเนี่ยเขาบอกว่ามีประมาณ 65 ล้านคนด้วยกันถ้าเกิดว่ารวมคนนอกทะเบียนได้เนี่ย ผมว่าไม่หนี 15 ล้านถึง 16 ล้านคนนั่นแหละครับน่าจะได้เพราะว่าคนกรุงเทพเนี่ยตามทะเบียนแล้วมันมี 5 ล้านกว่าคนเนี่ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่านับนอกทะเบียนทั้งพม่าทั้งเขมรทั้งลาวฝรั่งจีนแขกอีกสารพัดที่ แออัดยัดเยียดอยู่ในกทมรวมแล้วก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับประมาณ15 ล้าน 16 ล้านคนประมาณนี้แหละ ทีนี้ 50-60 ปีก่อนเนี่ยนะครับเส้นทางคมนาคมและการขนส่งเนี่ยเขาจะใช้ทางรถไฟแล้วก็ทางแม่น้ำลำคลองเนี่ยเป็นหลักนะครับทางถนนก็มี แค่ถนนพหลโยธินถนนเพชรเกษมแล้วก็ถนนสุขุมวิทเท่านั้นแหละครับ แต่พระเจ้าพระคุณเอ้ย เอาเป็นว่า มีสิ่งที่เรียกว่าถนนก็พอแล้วนะครับตอนนั้นยังไม่มีปั๊ม OR ของปตท.ไม่มีคาเฟ่อเมซอนให้เติมให้ซดกันสะดวกสบายรายทางอย่างทุกวันนี้หรอกครับ ผมฉายภาพอดีตคร่าวๆให้เห็นยุคกทมที่มีคนไม่ถึงล้านมีตึกรามบ้านช่องอยู่กันห่างๆแล้วก็ไม่มากมายเป็นดอกเห็ดอย่างตอนนี้ ต่อให้ฝนตก7วัน7คืนเนี่ยน้ำก็ไม่ท่วมครับเพราะว่ากทมมีคลองที่จะรองรับน้ำอยู่ทุกแห่งนะครับถึงแม้จะล้นคลองออกมาแล้วก็ตามแต่มันก็นองลงพื้นที่ราบซึมซับลงดินแล้วก็หายไป ท่อระบายน้ำเนี่ยในยุคนั้นไม่จำเป็นแล้วครับเพราะว่าไม่มีตึก ไม่มีอาคารไม่มีถนนขวางทางน้ำอยู่ฝนตกลงมาดินก็ซับลงไป ถนนหลายสายในกทมเพิ่งจะมาขุดวางท่อระบายน้ำกันทีหลังนะครับอย่างเช่นเพชรบุรีตัดใหม่อย่างนี้เป็นต้น ตอนปีพ.ศ. 2500 กว่าๆเนี่ยนะครับถนนเพชรบุรีเนี่ยไปตันแค่ประตูน้ำเท่านั้นนะครับ เพิ่งจะมาทะลุเป็นถนนเพชรบุรีตัดใหม่ก็ตอนที่ GI เต็มกรุงเทพนั่นแหละครับ เรียกว่าเป็นการกลุยทางลาดยางแล้วก็วางแปะไปบนพื้นราบเท่านั้นเอง เรียกถนนเพชรบุรีตัดใหม่กันว่าถนนสายนี้ชั่วเพราะว่าสองข้างทางเนี่ยพลึบไปด้วยสถานบริการสถานบันเทิงรองรับพวก GI ทั้งนั้นแหละครับเมืองขยายโดยที่ใครเป็นคนวางผังเมืองท่านรู้ไหมครับ พวกหมู่บ้านจัดสรรที่ดินขายนั่นแหละครับส่วนหนึ่ง พื้นที่ที่เคยรองรับน้ำเนี่ยนะครับก็ถูกถมด้วยทรายขี้เป็ดแล้วเจ้าของโครงการก็ตัดถนนเท่าแมวดิ้นตายตามใจชอบ โดยที่ไม่สนแล้วครับว่ามันจะขวางทางน้ำหรือเปล่ายิ่งท่อระบายน้ำอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เมื่อเมืองชั้นในคือไข่แดงเนี่ยถูกความเจริญที่ไร้แบบแผนเจาะจนพรุนทั้งตึกรามบ้านช่องทั้งอาคารสูงทั้งสารพัดคอนโด คลองสองข้างทางเพื่อรองรับน้ำเนี่ยก็ถูกถมแล้วก็ขยายเป็นถนนกันนะครับอย่างเช่นถนนวิภาวดีรังสิตอย่างนี้เป็นต้น เดิมทีเนี่ยนะครับข้างทางของถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ยจะเป็นคลองรับน้ำตลอดสายเลยถัดเข้าไปก็จะเป็นทุ่งนาปลูกข้าวเขียวสุดลูกหูลูกตากัน ต่อมาก็ค่อยๆถมคลองเป็นทางเข้าตึกบ้างขยายถนนบ้างจากนาข้าวก็กลายเป็นป่าคอนกรีตจึงไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมฝนตกทีไรเนี่ยวิภาวดีมันถึงต้องท่วม ว่างๆลงขึ้นทางด่วนครับแล้วก็มองออกไปกว้างๆนะครับจะเห็นยอดตึกยอดอาคารเหมือนกับหน่อไม้เนี่ยเบียดเสียดแทงยอดกันพลึบไปหมดเลยนะครับจากไข่แดงพรุนก็ขยายไปพรุนในพื้นที่ไข่ขาวรอบนอกซะแล้วก็คิดดูสิครับสภาพเมืองด้วยแท่งคอนกรีตเนี่ยเสาเข็มจำนวนกี่ล้านต้นที่อัดลงไปในดิน ทางน้ำไหลกี่ทางที่ถูกสิ่งปลูกสร้างและถนนขวางที่กี่พันกี่หมื่นตารางกิโลเมตรที่เคยรองรับน้ำได้ก็กลายเป็นเมืองแล้วก็ขยะจากมนุษย์อีกจำนวน 15-16 ล้านคนเนี่ยยังโยนถมลงไปอีก นี่แหละครับต่อให้เทวดาเหาะลงมาเป็นผู้ว่ากทมเนี่ยก็จะทำให้น้ำไม่ท่วมกทมเนี่ยทำไม่ได้หรอกครับ ที่ตกทีนึงสู้สองสู้ก็ท่วมไม่แปลกหรอกครับเพราะว่า1ทางเดินน้ำเนี่ยมันหมดไปแล้วนะครับ2ถูกสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ถนนเนี่ยขวางเอาไว้3เสาเข็มเต็มพื้นดินแบบนี้มันไม่มีที่ว่างให้น้ำเนี่ยซึมลงไปได้แล้วก็4ทิ้งขยะก็ตามใจชอบและ5ครับกทมเนี่ยเงินเป็นตัวกำหนดผังเมืองจากการก่อสร้างโดยเฉพาะหมู่บ้านจัดสรรและอาคารสูงนะครับ กรุงเทพเราไม่ได้ออกแบบมารองรับคนประมาณ15ล้านถึง16ล้านคนและกำลังจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราไม่ได้ออกแบบมาอย่างนั้นนะครับทุกวันนี้เนี่ยกรุงเทพมันล้นเกินมานานแล้วนะครับควรจะขยับขยายย้ายส่วนราชการบางแห่งนำร่องไปก่อน เพื่อดึงการขยายตัวของเมืองให้ตามออกไปด้วยนะครับขืนกระจุกกันอยู่ทุกอย่างในพื้นที่ 1,568 ตารางกิโลเมตรกันต่อไปเนี่ยนะครับ ที่เคยคำนวณกันบอกว่ากรุงเทพจะจมน้ำในอีก 20-50 ปีข้างหน้าเนี่ยผมว่านะ มันจะมาเร็วกว่านั้นนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยนะครับจากอดีตผู้ว่าสุขุมพันธ์ถึงผู้ว่าอัศวินและก็รองสกลทีที่ทำอุโมงค์ทำสถานีสูบน้ำต่างๆนี่ถ้าเกิดพูดกันอย่างแฟร์ๆเนี่ย มันแก้ปัญหาน้ำท่วมได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะครับพอตกโครมนึงจะให้แห้งวับไปเลยยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้ที่เป็นอยู่ที่บอกว่าน้ำรอระบายเนี่ยอันนี้ผมว่าใช่นะครับ แค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับน้ำมันก็ระบายแห้งไปแล้วที่จะท่วมเป็นวันๆเป็นสัปดาห์อย่างสมัยก่อนเนี่ยไม่มีแล้ว สรุปได้แค่นี้กันแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าก็เป็นบุญนักหนาแล้วนะครับในสภาพป่าคอนกรีตล้อมน้ำเอาไว้แบบนี้เนี่ยนะครับ อ่ะวันนี้ผมมีเรื่องอะไรจะมาให้อ่านกันนิดหนึ่งความจริงในเผยแพร่อยู่ทั่วไปนะครับผมก็เคยนำมาเล่าให้ฟังแล้วแต่ว่าจะลอกมาให้อ่านกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน มีผู้ที่ใช้นามว่า S Horoscope สนับสนุนเนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้ครับ หลวงปู่สังวานเขมโกวัดทุ่งสามัคคีธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยท่านบอกกับหลวงพ่อสนองกตปุญโญซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสังฆทานจังหวัดนนทบุรีและก็เป็นพระลูกศิษย์เอาไว้ บอกเรื่องของภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยดังต่อไปนี้ครับ หลวงปู่สังวานพูดให้ฟัง บอกว่าสนอง ซึ่งหมายถึง หลวงพ่อสนองกตปุญโญเนี่ยนะครับสนองไม่ช้าเนี่ย พวกเราก็ตายไปแล้ว แต่โลกนี้จะเดือดร้อนแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ถึงก็จะเห็นภัย3อย่างด้วยกันน้ำจะท่วมภาคใต้ ฝั่งตะวันตกจะตายกันเยอะนั่นเป็นครั้งที่หนึ่ง แต่ตายก็ตายไม่มากเท่ากับน้ำท่วมกรุงเทพ น้ำท่วมมากท่วมถึงตึก4ชั้นเลย สนองเตรียมน้ำมันรถเอาไว้ให้ดีนะ เตรียมรถเอาไว้ให้ดีอย่าใช้รถเก่านะถ้าเกิดน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ยฝนจะตก7วัน7คืนฟ้าจะมืดหมดไม่มีแสงอาทิตย์แสงตะวัน แล้วไฟจะดับหมดเงินจะไม่มีค่าเงินไม่มีความหมายเอาเข้าตากไว้ดีกว่าตอน7วัน7คืนท่านบอกเราเราก็หมายถึงหลวงพ่อสนองเนี่ยนะครับ ท่านบอกเราที่วัดอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาฝนตก7วัน7คืนเนี่ยถ้าน้ำท่วมมาถึงชลบุรีเมื่อไหร่โกยได้เลยไปโน่นเลยสระบุรีไปเขาใหญ่เลยจะได้ไม่ตาย ทีนี้เราจะโกยไปทำไมคนเดียวล่ะในเมื่อคลื่นยักษ์มาถึงชลบุรีท่วมภูเขามาเลยท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรมวัดทุ่งนี่เรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลยนะ น้ำจะไปสุดที่นครสวรรค์เราบวชมานานเชื่อเราสิ แล้วก็จะเกิดสงครามพระ สงครามพระเนี่ยไฟจะลุกท่วมทุกหย่อมหญ้าไปเลยสงครามพระจะเกิดเชื่อเราไหม เราทำกรรมฐานมานานก็ยังไม่เห็นเชื่อก็ไม่ได้จะไม่เชื่อก็ไม่ได้นั่งเฉยเอาไปก่อน ท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของคนไทยไปดูสิเดี๋ยวเราตายวัดทุ่งก็เหมือนกับวัดหลวงพ่อสำเภาที่ลพบุรีนะเมื่อตอนหลวงพ่อเภาอยู่นี่เจริญมาก คนกรุงเทพขึ้นอุดมสมบูรณ์มาก ทุกวันนี้เป็นยังไงวัดเงียบเลยอยู่ที่ลพบุรี เราอยากจะพาพวกลูกศิษย์เนี่ยไปดูตอนที่หลวงปู่สังวานอยู่อุดมสมบูรณ์มาก เราอยากจะพาไปดูมันจะได้รู้ว่าสิ้นเราเนี่ยสุนัขก็อดข้าวท่านพูดเอาไว้นะ หลวงปู่สังวานเนี่ยพูดเรื่องอนาคตให้ฟังต่อไปนะครับว่าให้เตรียมตัวเอาไว้นะเราก็ถามว่าหลวงพ่อแก้ไม่ได้เลยเหรอ พอไม่นานน้ำก็ท่วมท่วมภาคใต้เกิดสึนามิจริงๆอย่างที่หลวงปู่ว่าเอาไว้คนจะตายกันเยอะเคยเล่าไปแล้วไม่เล่าต่อดีกว่านี่คือคำพยากรณ์ของครูบาอาจารย์นะครับเหลืออีก2อย่างที่ยังไม่จริงและยังไม่ถึงก็คือศึกพระกับน้ำท่วมกรุงเทพและคนจะตายกันเยอะตายมากกว่านี้ คราวนี้ท่านไม่ได้บอกเป็นปีนะท่านเตือนบอกให้ระวังตัวแต่อาตมาจะมีวิธีไปเดี๋ยวจะพาไปไม่ตื่นตูมเป็นคนที่ไม่ตื่นตูมเชื่อก็เชื่อไม่ต้องตกใจจะได้ไปอย่างสวยๆคือถ้าจะตาย ก็ต้องตายอย่างเตรียมตัวตายเอาไว้ก่อนตายแบบยิ้มตาย อาตมาจะไม่ร้องไห้เพราะฉะนั้นคนเรานะ่ะมันต้องตายวิบัติมันเกิดขึ้นเราไม่อยากให้เกิดวิบัติวิบัติอย่างนี้เราไม่อยากได้แต่ว่ามันป้องกันไม่ได้ ซึ่งเป็นคำทำนายที่สอดคล้องกับคำทำนายของปู่อินตาทิพย์แห่งเขาตำแยอำเภอปักธงชัยเมืองโคราชหลวงปู่สังวานท่านพยากรณ์เอาไว้ ที่จริงอาตมาไม่อยากจะออกทีวีหรอกเพราะว่าเดี๋ยวคนจะตื่นตัวแต่ก็ดีแล้ว พวกคนทั้งหลายที่มันหลง มันจะได้เบาลงบ้างแต่ว่าบางทีอาจจะด่าเราก็ได้ว่าหลวงพ่อเนี่ยเพ้อเจ้อ ซึ่งปัจจุบันหลวงพ่อสนองได้ละสังขารด้วยอาการสงบไปแล้วนะครับด้วยโรคไตวายและก็โรคหัวใจเมื่อคืนวันศุกร์ที่ 25 สิงหาคม 2555 ในระหว่างที่กำลังจำพรรษาอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมกตปัญโยสวนธรรมกิจสุนทรที่ตำบลปากน้ำอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งองค์หลวงพ่อท่านได้ ลงไปพำนักจำพรรษาอยู่ในปีนี้ สิริรวมอายุได้68ปีพรรษา48ท่ามกลางความเศร้าโศกอะไรเป็นยิ่งนักของบรรดาคณะสงฆ์คณะศิษยานุศิษย์และสาธุชนทั่วไป นี่แหละครับต้องขอขอบคุณข้อมูลพระศรีอริยเมตไตรนะครับคุณเปลวสรุปอย่างนี้ครับวันนี้บอกว่าหลวงปู่สังวาลเนี่ยเป็นอัมพาตก่อนละสังขารนะครับผมซึ่งหมายถึงคุณเปลวเนี่ยก็เคยนวดถวายท่านครั้งหนึ่งแล้วท่านก็มอบรูปหล่อให้ผมหนึ่งองค์ทุกวันนี้ก็บูชาเอาไว้บนหิ้งพระทุกวันนี้แหละครับ